ครับก็สวัสดีนะครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับ มาลองตัวเขาเรียกว่าจานเอ็นตัดหญ้านะครับของ Harper นะครับยี่ห้อ Harper คือจริงๆเขาจะมีสองตัวนะครับทุกคนก็คือจะมีตัวที่เป็นกระปุกอย่างนี้นะครับเป็นกระปุกเก็บเส้นเอ็นด้านในนะครับแล้วก็จะเป็นตัวนี้ที่เป็นจานนะครับใส่เส้นเอ็นคู่นะครับ อ่าเดี๋ยววันนี้ก็เดี๋ยวจะพามาลองตัวนี้ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวลองประกอบใส่เครื่องจริงนะครับว่าวิธีการประกอบวิธีการใช้งานจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเริ่มแกะกันเลยนะครับตัวนี้ นี่นะครับด้านในสังเกตนะครับ ก็วัสดุดูดีมากนะครับเป็นงานระดับพรีเมียมเลยคือตัวนี้ต้องบอกว่าตรงกลางเขาจะเป็นรูขนาดหนึ่งนิ้วนะครับก็คือ มันจะเหมือนกับรูตรงกลางของใบมีดตัดหญ้านะครับซึ่งมันสามารถใส่กับเครื่องตัดหญ้าได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนิดนึงครับเวลาเราใช้งานจริงนะครับ มันจะใส่เอ็นได้สองเส้นนะครับอย่างเอ็นตรงนี้นะครับระยะการใช้งานเอ็นเนี่ยให้เราตัดมาประมาณสักคืบหนึ่งนะครับยาวกว่าคืบก็ได้แต่ถ้าเกิดใครมีเครื่องที่กำลังใหญ่กำลังสูงนะครับแรงบิดสูงก็สามารถที่จะใช้ยาวกว่านี้ก็ได้นะครับตามกำลังเครื่องนะครับ วิธีใช้ก็คือเนี่ยครับเขาจะมีรูสองข้าง เราแค่เสียบเอ็นเข้าไปครับ เสียบเข้าไปปุ๊บ เขาจะดึงกลับออกไม่ได้นะครับอ่าตัวนี้จะล็อกให้เลยนะครับวิธีการใช้งานจะง่ายมากแต่ถ้าสมมติเราใช้ใจจนเอ็นมันสึกนะครับหรืออยากจะเปลี่ยนเอ็นเราแค่ดึงฝั่งนี้ออก ง่ายๆเองนะครับอ่า ทีนี้มาดูวิธีการประกอบเครื่องนะครับอ่าเอ็นตัวนี้นะครับที่ผมตัดมาเนี่ยจะเป็นขนาดสามมิลเนาะแต่ว่าตัวจริงๆเขาใช้ได้ตั้งแต่สองมิลจนถึงสี่มิลนะครับประมาณนี้ เดี๋ยวมาดูวิธีการประกอบนะครับ วิธีการประกอบนะครับก็คือเนี่ยเราก็ถอดน็อต ล็อกใบมีดออกนะครับ เสร็จแล้วนะครับตัวหัวเกียร์ปกติเขาจะมีประกับล่างกับประกับบนนะครับสองชิ้น ตัวประกับบนเนี่ยเราใส่ไว้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็ใส่ตัวกระปุกเอ็นเข้าไป เห็นไหมครับมันจะลงล็อกกับตัวนี้พอดี เสร็จแล้วนะครับใส่ประกับตัวล่างเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วก็ ล็อกให้แน่นนะครับ อันนี้ในกรณีที่หัวเกียร์ของลูกค้าเป็นขนาดสิบมิลนะครับคือปกติเนี่ยเครื่องตัดหญ้าแทบจะทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับเขาจะเป็นขนาดเกลียว เอ็ม สิบ หรือว่าสิบมิลนะครับยกเว้นถ้าเกิดลูกค้าท่านไหนที่ใช้เครื่องตัดหญ้ายี่ห้อฮุสวาน่านะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นหนึ่งสี่สาม อาร์ ทู นะครับรุ่นห้าสี่หนึ่ง อาร์ เอส นะครับ ประกับตัวเนี้ยเขาจะมาใหญ่กว่าทีนี้เวลาลูกค้าจะใช้กระปุกเอ็นตัวนี้จานเอ็นตัวนี้นะครับต้องมีการเปลี่ยนประกับนะครับก็คือให้ลูกค้าใช้นี่แหละ ประกับของเครื่องตัดหญ้าทั่วๆไปนะครับแต่ว่าเราขยายรูตรงเนี้ยเป็นสิบห้ามิลนะครับ มันก็จะสามารถใส่แทนลงไปได้สำหรับเครื่องตัดหญ้ารุ่น ฮุสวาน่ารุ่นหนึ่งสี่สามและก็ห้าสี่หนึ่งนะครับแต่ถ้าเป็นยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่หรือรุ่นอะไรก็แล้วแต่นะฮะสามารถใช้ประกับเดิมได้เลยนะครับตรงนี้ อ่าทีนี้เดี๋ยวเราล็อกให้แน่นนะครับ โอเค อย่างที่บอกนะครับเวลาเราใส่เส้นเอ็นเนี่ยครับเสียบเข้ามาได้เลย ถ้าต้องการเปลี่ยนแค่ดึงฝั่งนี้ครับก็จะออกได้เลย โอเคเดี๋ยวมาลองใช้จริงดูครับ จริงๆเราไม่ต้องเสียบยาวขนาดนี้ก็ได้นะครับเราเสียบแค่นิดนึงเขาก็จะล็อกให้นะครับ โอเคครับหลังจากที่เราแนะนำวิธีการประกอบไปแล้วนะครับเดี๋ยวจะมาลอง ตัดจริงดูนะครับว่า เวลาตัดมันจะเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ คือตัวนี้มันดีตรงที่ว่าพวกเส้นเอ็นเนี่ยเราสามารถตัดชิดต้นไม้ชิดกำแพงได้นะครับ